ห้า ลายมือของคนจน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงลายมือของคนจนนะครับ ปกติแล้วนะครับ ลายมือของคนจนนั้นนะครับ ฝ่ามือก็จะเป็นฝ่ามือที่แห้งกร้านกระด้าง เส้นวาสนาบางท่านอาจจะไม่มีด้วยซ้ำไปนะครับ เส้นในฝ่ามือก็จะมีน้อย และเส้นลายฝ่ามือก็จะห่างกันนะครับ แต่กลับกันนะครับกับลายมือของคนรวยนะครับ มือก็จะค่อนข้างนุ่ม แต่ก็ไม่ถึงกับนุ่มมากเกินไปนะครับ เหมือนคล้ายๆกับเราบีบสปริงนะครับ บีบไปแล้วก็เด้งขึ้นมาเหมือนคล้ายๆสปริงแบบนั้นเลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ เส้นลายมือของคนรวยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งเส้นหลักในฝ่ามือนะครับ ก็จะลึกเรียบ มองดูชัดเจนและสมบูรณ์ดีนะครับ และเนินต่างๆบนฝ่ามือนั้นนะครับ ก็จะต้องได้มาตรฐานอวบอุ่มสมบูรณ์ดีนะครับ ครับ ทีนี้เรามารู้จักกับห้าลายมือของคนจนกันเลยนะครับ ลายมือแรกลายมือที่หนึ่งนะครับ ลายมือของคนจนนะครับ เจ้าของลายมือท่านใดนะครับ ที่มีเส้นชีวิตนะครับ และเส้นจิต เส้นสมอง และเส้นวาสนานะครับ ที่ขาดนะครับ เป็นเส้นที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ดีครับ เป็นลักษณะขาดขาดห่างกันแบบนี้นะครับ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับ เส้นหลักๆบนฝ่ามือนะครับ ก็จะขาดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจืดจางนะครับ แล้วมือนั้นนะครับ ก็จะเป็นมือที่แข็งกระด้าง หยาบกร้านนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับ ลายมือท่านผู้นั้นนะครับ จะมีนิสัยหลุกหลิก จับจดลังเล เอาอะไรจริงจังไม่ได้ครับ รู้อะไรก็รู้ไม่จริง เพราะความจับจดของตัวเองนั่นเองครับ และขณะในเรื่องของการงานนั้นนะครับ ก็จะไม่ยั่งยืน ตกงานบ่อย การงานก็จะไม่ก้าวหน้า มีแต่ทรงกับทรุด มีอุปสรรคเยอะ และมักจะถูกเหยียบย่ำทำให้เสียชื่อเสียง ไม่ชอบอยู่เป็นที่เร่ร่อนไปตามยถากรรม ทำให้ผู้ที่มีเจ้าของลายมือแบบนี้นะครับ เป็นคนที่ไร้โชคไร้วาสนา เก็บเงินเก็บทองไม่ได้เลยครับ จนทำให้ผู้ที่มีเจ้าของลายมือแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นคนจนไปในที่สุดครับ ครับ ลายมือคนจนลายมือที่สองนะครับ เจ้าของลายมือผู้ใดนะครับ ที่มีเนินต่างๆนะครับ ทั้งห้าเนินครับ ไม่ว่าจะเป็นเนิน ศุกร์ เนินพฤหัส เนินเสาร์ เนินอาทิตย์ เนินพุธ หรือว่าเนินจันทร์นะครับ เนินต่างๆเหล่านี้นะครับ แบนราบ และก็มีเส้นแต่ละเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิต เส้นสมองหรือเส้นใจ เส้นต่างๆเหล่านี้ก็จะแผ่วบางดูไม่ชัดเจนนะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ที่ราบอังคารกลางฝ่ามือนะครับ ก็จะเป็นบุ๋มลึกลงไปนะครับ แล้วฝ่ามือก็ยังเป็นฝ่ามือที่แข็งกระด้างด้วย ก็จะแสดงว่านะครับ เจ้าของลายมือผู้นั้นนะครับ จะได้รับความลำบากอย่างมากในชีวิตครับ ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของชีวิต เงินทองก็หายากหนักหนา และจะต้องเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำพออยู่รอดได้ไปวันๆเท่านั้นนะครับ ทางที่ดีนะครับ ท่านผู้ที่มีเจ้าของลายมือแบบนี้นะครับ ควรจะหมั่นทำบุญสุนทานอยู่บ่อยๆนะครับ เพื่อชีวิตของท่านจะได้ดีขึ้นบ้างครับ ต่อมานะครับ ลายมือที่สามนะครับ ลายมือของคนจนนะครับ เจ้าของลายมือผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นเกิดจากบริเวณแถวสร้อยข้อมือนะครับ หรือที่อยู่ติดกับเนินศุกร์นะครับ แล้ววิ่งตัดผ่านเส้นชีวิตไปยังเนินจันทร์แบบนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีเส้นวาสนาที่สั้นด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ และเนินต่างๆบนฝ่ามือเหล่านี้นะครับ ก็จะแบนราบไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับ เจ้าของลายมือผู้นั้นนะครับ จะไร้ญาติขาดมิตร พี่น้องพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ครับ จะเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ เงินทองใช้จ่ายก็แทบจะไม่มี บางทีนะครับ อาจจะต้องขอทานเพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงชีพตัวเองพอประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้นนะครับ นับได้ว่านะครับ ท่านผู้ที่มีเจ้าของลายมือแบบนี้นะครับ เป็นผู้ที่ไร้โชคไร้วาสนาอย่างยิ่งครับ ต่อมานะครับ ลายมือของคนจนลายมือที่สี่นะครับ เจ้าของลายมือผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นวาสนานะครับ คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ เดี๋ยวผมขอวาดเส้นลายมือขึ้นมาก่อนนะครับ ท่านผู้ใดนะครับที่มีเส้นวาสนาหรือว่าเส้นเสานะครับ คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ แล้วมาหยุดที่บริเวณแถวที่ราบอังคาร หรือว่าที่ตรงบริเวณเส้นสมองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ มือนั้นนะครับก็เป็นมือที่แข็งกระด้างหยาบกร้านนะครับ ไม่มีน้ำมีนวล ก็จะแสดงว่านะครับ เจ้าของลายมือผู้นั้นนะครับ จะเป็นคนที่มีจิตใจโลเล ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรเลยสักอย่างนะครับ และหากว่าได้ทำงานนะครับ ก็จะมาทำงานแบบขาดขาดหายหายมาบ้างไม่มาบ้าง ยิ่งถ้าที่ราบอังคารกลางฝ่ามือนี่นะครับ บุ๋มลึกลงไปด้วยนะครับ ก็จะยิ่งทำให้เจ้าของลายมือผู้นั้นนะครับทำมาหากินลำบากยากหนักหนา ต้องปากกัดตีนถีบและดิ้นรนกว่าจะได้เงินมาใช้จ่ายเพื่อประทังชีวิตครับ ต่อมานะครับ ลายมือคนจนลายมือที่ห้านะครับ เจ้าของลายมือผู้ใดนะครับ ที่มีเส้นนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับเส้นเสาหรือว่าเส้นวาสนานะครับ เป็นเส้นลักษณะคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ แล้วโค้งต่อมายังที่เนินพื้นหัตถ์หรือใต้นิ้วชี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ เนินบนฝ่ามือต่างๆนะครับ ก็หยาบด้านแข็งกระด้างด้วย ก็จะแสดงว่านะครับ เจ้าของลายมือผู้นั้นนะครับ จะต้องได้ทำงานหนักลำบาก อุปสรรคในชีวิตก็เยอะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่จะได้มาอย่างง่ายๆ และถึงว่าจะได้อะไรมาแล้วนะครับ ก็จะต้องมีเหตุอันใดอันหนึ่งนะครับ ต้องสูญเสียสิ่งนั้นไปอยู่ดีนะครับ นับได้ว่านะครับเป็นบุคคลที่ไร้โชคไร้วาสนาอย่างยิ่งครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับห้าลายมือนะครับของคนจนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบ่งปันก็ได้นะครับ ขออย่างเดียวครับ กรุณาคอมเมนต์เข้ามาอย่างสุภาพด้วยนะครับ วิชาการดูดวงลายมือนั้นนะครับ ก็เป็นเพียงแค่การนับสถิติของความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราก็ควรจะไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ยึดมั่นในการทำความดี หมั่นทำบุญสุนทานอยู่บ่อยๆ และสิ่งที่ละลายนะครับ ก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ